เห็นที่ให้ดูคลิปตะกี้นี้ปะ
อ่าสวัสดีครับ วันนี้
อืม
เราก็จะมาเล่นวิ่งไล่จับนะครับอ่าเริ่มเลย
แล้วครับคุณ เนี่ยวิ่งให้จับครับ
ฮัลโหลฮัลโหลจุดกู
ผมเป็นครับ เออคือฟันให้หลังแหกเลยคอยดูอ่ะ
เออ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 
อืม
เอือ
วันนี้แคนสะอื้นจะพา มาวิ่งไล่จับด่านพิพิธภัณฑ์บ้านไทยนะครับ
เด็กใหม่ครับ
ทุย
เด็กใหม่ครับ
แหละ
เด็กใหม่แบะอะไร
ไม่ดังไหมไม่ดังไหม
วันนี้ไก่ของเราก็คือ
แหละ
เอ่อสะอื้นชื่อตัวละครของชื่ออะไรนะ
เอ่อรักเดียวนะครับ เอ่อพญาบีบไข่อะ
พญาบีบไข่เออสะอื้นพญาบีบไข่จะเป็นคนไล่นะครับ
อืม เดี๋ยวจะโดนไก่ฟันนะครับ เดี๋ยวรู้เรื่องครับ
ฝันเลยครับ ไล่กูไม่ทันหรอกกลัว skill
อ่า
แสดง
ก็แปด
คือนี่เอาเอาเอ็มเจ็ดมาหมดแล้ว
ว่า แสดงว่าเวลาว่างๆไม่มีอะไรทำบีบไข่
จะเห็นว่าวิ่งวิ่งแซงแหละ
เล่น <laughs>
<laughs>
เฮ้ยใจเย็น พี บี พี บี
อ๋อโอเคโอเค
เอาไล่ฟันเว้ยมันจะบีบไข่ไล่ฟัน
นึกว่าไม่มีอะไรทำเออบีบไข่ตัวเองเล่น
อ้าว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 อะไรเฮ้ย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 ปล่อยไว้ก่อนนะเนี่ย อันนี้ฟันไม่โดนนะเนี่ย
ใจเย็นดิโน
เนี่ย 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 หัวโยกอ่ะ
โอ้เกรียนอะเล่นแฟงเบด
ทำไรโนโอ้ยโคตรเนียนอ่ะ โคตรเนียนอ่ะ
โอ้ย เขาไปไหนกันแล้วครับ โอ้โหย
โน
อยู่ในเกมนี่แหละคงไม่ออกไปนอกแมปหรอก
เนียนเนียน
เอา
เนียน
หรือว่าหาไม่เจอ
เนียน รู้หมดแหละใครซ่อนตรงไหนอ่ะ
สาม
อ่อน
วายวายวายหลบแล้วหลบแล้ว
เหรอ
วันนี้จะไปเอาเนื้อกันนะ
ฮะ
อะไรใครอาบน้
ถุย ไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย
ำถึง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 
ไอ้
โอ้ย
อะไร
ใครเอาไม่โดน
จิ้มเออนั่นแหละมีโดนโดน
ไปไหนอันนี้ต้องเล่นเน้นเน้นอันนี้ต้องเน้นเน้น
โดนอ้ายโดนโดน
เอ้ยจำไว้
อันนี้
จำไว้แค่นี้ต้องชำระ
เฮ้ยโหยวิ่ง
มากอย่าพูดมาก
โอ้โหวิ่ง
หันมาฟันเลย
โอ้โหย โอ้โหย
หันมาฟันเลย
อือหือ
โอ้ย
น้ำออกมาเลยแก้ว
โอ้โคตรยาวมีด
แก้วเกียนแก้วเล่นแฟงเบด
เอา
ใครบ้านใครเงินจุกแก้ววะ
อ๋อนี่ชื่อแก้วใช่ไหม
ใช่ชื่ออย่างไร
อ๋อ
เสียวหลังไงไม่รู้
แก้วแก้วหนา
แก้วตาดวงใจ
แหละ
แก้วแตก
เอา เออเนี่ย พูดเยอะมากเลยแก้วแตกอ่ะเยง
แก้วแตก แตกตรงไหน
แก้วตรง
แตกข้างล่าง
ไข่ตรงไข่
อ๋อแตกใน
อ่าอ่านี่อ่ะ
แตกในแตกนอก หนึ่ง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 สู้เลย
อย่าเขาอ่อน
โหดูอ่อนและดูมีด
แก้วเกียน
เดมเดมเดม
แก้วเล่นแฟนเบรก
แฟรงค์เบรกหนีมีดคู่พระเจ้า
อย่า เวลาจะหมดแล้วเนี่ย
ก็แก้วก็แพ้ไง
ปรับ
เราแพ้ไม่ใช่เหรอ
มันเสมอ
เออว่ะ แพ้
โอ้ ไม่รู้อะไรเลย
ไม่ดูสกอร์
เอะอะก็ว่าใจร้ายว่ะ
โอ้โหเหลือห้าสิบ
เฮ้ยใจเย็นดิ เรากลัว
เข้าไปฟันเลย อ่อน
ดีนะ
เออ
แก้ว
<laughs>
แก้วเกียร์แก้วเล่นแฟนเบรก
เอ้ยแล้วทำไมไม่สามวินนะ
ลืมปรับ
นานไปก็ห้าวิน
ฆ่าไปเถอะฆ่าไปเถอะ
ไม่รู้ค่ะ
โอ้โหเปลี่ยนมีดคู่แม่ง
ผมมีเตรียมวิ่งอย่างเดียวครับ
เขาก็กลัวนะ
อ่า
บอกไว้ก่อน
อืม อ๋อเหรอ
โอ้มีโดน โดนแล้วหลังแล้วโอ้
อือหือ
ไหนไหน
อือหือ
โดนฟันมีโดนฟันแล้ว มีโดนฟันแล้วโดนฟันแล้วโดนฟันแล้ว
เออ
อุ้ยตกใจ
โดนฟันแล้วโดนฟันแล้วโอ
เอออันนี้ตั้งแนน้อันนี้ตั้ง
โถพี่
ยตายไปแล้ว
แนน
ตกใจหมด
ครับตายไป
อันนี้ตั้งแนน
เลย
แล้ว
โอ้เอ้ยทำไม
เล่นด้วยได้ไหมเนี่ย
ดูทำดิ
สะดุ้งเลยอ่ะโอ้โห
ตายไปแล้ว
ไม่ต้องขับเลย
คือ
ใครอยู่บนห้องอะระวังตัวไว้นะเดี๋ยวขึ้นไปหา
เล่นได้ไหมเล่นด้วยได้ไหม
ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่ข้างบนห้อง ก่อนลงไปข้างล่างแล้ว
สวัสดีครับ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 
อ้าวเฮ้ยใจเย็นอุ้ย ตายต่อหน้า
นะคะ
ลืมไปว่าการหน้าจอมีปัญหาแม่งกระตุกอีกแล้ว
อะไร
อ้างอีกแล้ว
ไม่อ้างจริง
อยู่ไหนนั่นแหละบนรถนั่นแหละเออ
เฮีย
เออ
เออเอออู้
ใจเย็นไอ้สัส
เออ
อู้อู้
มึงก่อนเลยมึงก่อนเลย
โอ้
นั่นแหละเออนั่นแหละดีมาก
เอบี
พี่นกแอบไว้
เฮ้ยจะหนึ่งนาที
ล้าง
ใจเย็นดิ
แล้ว
ล้างล้างล้าง
วิ่งไปไหนโอ้โหแล้วเขาวิ่งอย่างเร็วนะครับ
โอ้ แก้วไม่เห็นตาบอด
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เดินผ่านไปเลยอ่ะ
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
เออเมื่อกี้แก้วเดินผ่านไปเลย
เฮ้ย
โคตรเนียนอ่ะ
ผิวอะครับ
แก้วหันมาแก้วหันมาชั้นสอง
เอาตัวนี้ก่อน
ไม่ได้หรอกพี่นุกเขา
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์นะเดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์นะ
เซียน
มามามา
นี่ก็วิ่งเร็วเหลือเกิน
เออลืมเปลี่ยนฉายา
ดีมาก
ตายสองเนี่ยพระเจ้า
ถึงว่าทำไมวิ่งช้าหนักตูดแน่เลย
งานนี้ไก่และอีกพีกระจายนะพี่น้องครับ
ตูดใหญ่เหรอ
เออตูดใหญ่ดูตูดมันดิดึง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 
โอ้โห แน่ โดน
หนึ่งเหลือหนึ่งนาทีไล่ฟันมาเลยนะ
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขมิบ
สองหนึ่งเอาเลยครับจังหวะนี้
โอเค
มึงโดนลุมแล้วแก้ว
มามามา
จังหวะนี้เอ็มเจ
อยู่ไหนมามอบ
Red team win.
อ้าว
เอาไก่หลุด
ใครไล่ใครไล่ใครไล่ต่อไปใคร
ไก่หลุด
อะไรนะแม็กซิมัมใครนะแม็กซิมัสนะ เล่นหรือเปล่า
ไปเล่นเลยเล่นเลย
ครับต่อนะครับเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค
ไอ้ไก่เน็ตหลุด
เขาโหลดอ่ะ
นี่เอาเอาเอาคลิปนี้ลงด้วยนะ
ไก่มึง ไก่มึงเข้ามาไก่
ล็อกลีโอ
สมน้ำหน้า
ไงครับกดเลยนะครับผม
อ่านั่นไง
ไก่มึงเข้ามานะไก่
ฮัลโหล
เออ เข้าอยู่แล้วแหละจริงๆไม่เคยชนะใครหรอกเดี๋ยวนี้
โอ้โหเมื่อกี้ก็จะโดนลมอยู่แล้วโอ้โหเลดล็อกลืมออกปะเนี่ย
ดึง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 
ขอบักนะ
เออ
ไม่ไม่มีการมาเด็ดขาด
อะไรมีเป็นเหรอ
<laughs> โอเคโอเคมีเป็นมีเป็น
ใช่
อ่ามัดจำนะ
ไม่
ไม่ใช่
อ่ะ
มัดจ
อย่าบัก
<laughs>
อ่ะ
อย่าอย่าอย่าบักขึ้นข้างบนนะอย่า
แคนดองไว้ก่อน
อ่ะอ่ะ
บักขึ้นข้างบนนะ
อะไรนะ
วิ่งข้างล่าง นะ
ใครมาขึ้นข้างบนขอให้ไข่หด
ฮะนะมัดจำนะ
ขอให้ไข่อะไรนะ
ไข่หด
อะไรนะอะไรนะพี่
ใครบักขึ้นข้างบนขอให้ไข่หด
โอ
โอ้
้
มันหดไม่ทันแล้ว
มันหดไปเลย
อ๋อหอไฟหด ไข่
โดยเฉพาะแก้มมันบีบไปแล้วมันก็จะบีบลงไปอีก
ใช่เหรอ
โอ้โห
ำบรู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 
เหมือนมี่เคยเห็นเลยว่ะ
ไก่วันนี้ไก่
อ้าว
เล่นไงก็หนีไง หนีสิลูก
อ่าเปลี่ยนเรื่องแล้ว
เอวู ฮัลโหล
จะจะดาดาดา
อีโอ วิ
ดันตูดเหรอดันตูดเหรอ
ดา มิมี่ห้ามยิงนะมิมี่ห้ามยิงนะ
โอ้ย
เอ้ยบอกอย่าบักใครหดแน่ใครเนี่ยหน้ากากขาว
ใครวะ
ใคร
ใครอ่ะ
มีดมีดมีดปา
วะ
ใครอ่ะ
มีดเลย
ใครหล่อสุดในแคน
มีดปาเลย
เอ้ยอย่ายิงดิ
เออ <laughs>
มิมี่ยิงอ่ะโกง
เฮ้ยใครไม่ได้ปรับมุมมองเนี่ย
ไข่หดแน่
อืม
โอ้ยมิมี่เกียร์
อยู่ข้างบนแล้วครับโอ้โห มาข้างบนแล้วอยู่ตรงกลางสองกลางสาม
อ้าว
เออ
มีฆ่าไปแล้วหนึ่งคน
ไอ้น้ำ โอ้ น้ำอย่าอ่อนให้ดี
ครับจังหวะนี้นะครับ
เมื่อกี้เห็นน้ำเดินมาให้มีดแทงเลยอ่ะ
จังหวะนี้เอาละครับตอนนี้
เออ
พี่นุกของเรานะครับกำลังโดน
เอามีดเอามีดยิง
อ้าวพี่นกเหรอ
ผู้หญิงไล่ฟันนะ
ก็โอ
เอา
ครับ
เคนะครับ
มีดยิงเอามีดยิง
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ไม่ไม่ยิงไม่
อย่าอย่าอย่ายิง
พี่
ทำร้าย
อย่าเปลือง
นุกกำลังโดนผู้หญิง
พี่นก
อย่าเปลือง
ไล่ฟันนะครับผม
รับครับโดนวิ่งไล่ฟันโอ้โหแม่งต้องเสียศักดิ์ศรีนะครับ
จังหวะนี้
โอ้โหโดนแทง อือหือ
เออ
เออมาใครเอ่
โอ
เอาครับอีกตัวหนึ่งแอบอยู่
ย
เฮ้ยบูได้เลยเพื่อนนาย
สู้ได้นะ สู้ได้เลยสู้ได้เลย
นายฟันได้เลย
ฟันได้ฟันได้
ได้เลยเหรอ
นะฟันได้เลย
เฮ้ย
มิ
โอเค
จะฟาดนะ
มี่ตายแน่มิมี่โดนแน่
นั่นแหละมาแล้วมาแล้วต่อนะมีด
เอารับจังหวะนี้ครับ
ปาเลยปาเลยมีดอะปาเลย
ชิงเจ้ายุทธภพระหว่างน้องมิมี่ปะทะใครก็
มา
โอ้โห
ไม่รู้นะครับ ได้ข่าวว่าชื่อน้ำหรือเปล่า
รักรักเดียวเกนะครับ
เฮ้ยเกียร์
เออ
โอ้โดนไปแล้วหนึ่ง
หน้า
โดนแทงอะโหอะไร
ดอก
เออ
โอ้โห
เกียร์หน้า
เกรียนข้าพเจ้าเลย
ดอกเดียวอีกดอก
ตายตายตายมี
เออ
โอ้
เออ
ตาย
โห
เออ
ตายมีตาย
ได้ได้
เอ
เรียกโอ้โห
โอ้โห
อ
นี่ครับนี่คือผมชมหน้า
นี่มันเกรียนอะ
เป็นไปได้อย่างไร
ผู้ชนะในแมตช์นี้
เกลียนยังไงไม่ได้เกลียนก็พอ ดึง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 
เราบักขึ้นเลยแก้ว
นี่อย่าบัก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 
ไม่ใครบักใครหด
เยี่ย
ดึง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 
โว้
ดึงดึง
โว้โว้ใจเย็นใจเย็นพี่
เอ้ยแก้วอย่าบ้าแก้วออกมา
อามีอามีก็ แก้ไขแน่
มี่อย่าเพิ่งมากาโวเดี๋ยว
มีมี่
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นนะ
จู่ๆนะจู่ๆนะ
มิมี่
จู่ๆนะ
อย่า
ใจเย็นมิมี่ใจเย็น
อย่ากาโวมี่
แก้ไขหมดแน่
จู่ๆนะ
ไปโจ๊ะ
มิมี่ใจเย็นมิมี่ เออมิมี่ มิมี่ใจเย็น
ดึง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 
มิมี่ มิมี่ อย่าทำอะไรเราเลย เออ ตรงอย่างนี้
เออ
ไปแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้ว
อามีอามีกาเฟอร์
จังหวะนี้
อะไรกระสือนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้สุดแล้ว
ก็เพราะว่าแก้วนั้นเป็นกระสือต้องไปตักบาตรเทโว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 
นะ เป็นกระสือกระสือตักบาตรได้เหรอ
พวกเราเอาชีวิตรอดให้ ให้ได้นะ
ลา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 
เนี่ย
อย่า
ลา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 
มีในตู้อยากกินน้องไอติมเรนโบว์ กาโวกาโวกาโว
ต้องไปกินเรนโบว์เรนโบว์เรนโบว์
ไว้ มีมองไม่เห็นมีมองไม่เห็นครับ
ไหมวะ
อ่าฮ่าฮ่า ไม่มีใครรู้หรอกว่าข้าอยู่ไหน
เออ
เฮ้ยอีกยี่สิบวิ
เฮ้เฮ้
เกียน
ยี่สิบวิเราลุมเลย
ศพใครวะเนี่ย
เกียนก็อย่างนี้แหละ
แอบแอบมีหาทีละตัวดิ
หาอยู่
อยู่ฐานกันเต็มเลย
อืม
<laughs> ฉันก็อยู่ ตรงนี้โคตรเนียน้อ่ะจริง
เฮ ย มิมี่เห็นแล
นั่นแหละโดนแล้วโดนแล้ว
้วเอ้ย
เฮ้ยน้ำเตรียมบวก
ไล่เลยไล่เลยแก้วไล่เลย
น้ำเตรียมบวก ไป
ไล่ไล่
เฮ้ย
let's go
ไล่
เอาแล้ว ครับ
โอ้
fucking down
ได้แล้ว
ใจร้ายวะ
fucking dead
ลุม
ใจร้ายวะ ใครใครเข้ามาลุมนะ
มาดิ แคนดี้ด้วย
จำไว้
โอเคหนึ่งหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งเฮ้ยอย่าอย่าไปลุม
มาดิ
เออ
โซมผู้หญิง
เออเออดูทำ
<laughs>
น้ำบอกชอบฟัน
ชอบฟันผู้หญิงอยู่แล้วต้องห่วง
โอ้
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
มาดิมาดิแคนดี้นะคะ อย่าค่ะ
ไปแล้วค่ะไม่
ไป
โมโอ้ย
อยู่แล้วค่ะ
มุมเดิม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 
โอ้ยโอ้ย
แก้วแก้วมุมเดิม
เฮ้ยมีใจเย็นนี่ขอโทษ ขอโทษโอ้ย โอ้โหไม่ไม่ให้โอกาสเลย
ไปแล้วครับคุณแคลไปแล้วครับ
ไม่มีคำว่าไป ดึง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  ตกใจ
ที่ผมต้องปรับเอฟเฟกต์
ตกใจเลย
อุตส่าห์เอาลูกอมมาฝากนะเว้ย
ทำให้เกม
ไม่อยากกินไม่
ทำให้เป็นอุปสรรคในการอัดนะครับ
บ่นอะไรอยู่คนเดียวเฮ้ย
เฮ้ยไม่เห็นหรอกเว้ย
เขาเขาถ่ายคลิปอยู
ใจเย็น
บิน่บินบินมีบินเลยเอ้าบินใส่ใคร
ใจเย็น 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 เอ้ยตกไอ้เหี้ย
แทงตูด
มิมี่มิมี่รักเราไหม
ไม่ไม่
มิมี่อย่า
ในสนามรบไม่มีคำว่าเพื่อน
มิมี
เป็น่ไง
เราพาเพื่อนมาตาย
เขาตัดสินกันอย่างนี้
ใจเย็น
เอาเปลี่ยนเป้าหมายซะงั้นไอ้น้ำรอดแล้ว
เอา เอาแบบเป็นคนละคนล่าสองคนนะไม่งั้นมันล่าไม่เสร็จพอดี
โอ้โห หัวทิ่มเลย
ใจเย็น
แอบแวบแวบ
หาไม่เจอนะครับ
หลัง
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
หลังปู
นี่เป็นไงมีหมอบหลบ หมอบหลบเป็นไงโอ้โหสเต็ป
อีกสิบวิครับสู้ๆ
อ่ะโอ้โหนี่ไงหมอบหลบ
เออเห็นแล้ว
อีกสิบวิเราได้สู้แล้ว
เมื่อกี้หมอบไปหมอบหมอบไปหม่งมีด
อืม
เห็นไหมโอ้โหสเต็ป
ไปลุม
เออเออ เอาละครับ เมื่อกี้เออหือ อือหือ
เอื้อ
โคตรโหดเลยลุมเลย
ไม่ใจ
ลุมฟันเลยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะจะเล่นกันต่อปะเนี่ย
เด่น
โหเวลาก็น้อยเกิน
นี่มันคือน้อยสุดแล้วนะครับในเกม สามนาที เฮ้ยมิมี่
เจอใช่ไหมใครบักใคร่
นี
มี่
เดี๋ยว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 
โหด
ไม่ได้บั๊ก
แล้ว
เราแค่กระโดดข้ามมาเฉย
หมดจากเกมนี้แล้วเดี๋ยวจะไปเล่นยิงกันเองหรือเปล่า
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรเนี่ยตามมาเร็วเนี่ย ใจเย็น
ตันแล้วตันตัน
ๆเฮ้ยจะพามาทำไมล่ะ
ใจเย็นเนี่ย มั่นใจแล้ว
โอ้ยแป๊บนึง
ไปไปไป อยู่หาของ
เออ
เย่ นี่ติดเย่
แป๊บนึง จ้าเดี๋ยวเฮ็ดเอง
อะไรหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวแมทริกเชื่อ
เฮ้ยมิมี่เห็นแล้วชิบหาย มิมี่อย่าไล่เราไอ้เดี๋ยวไอ้แก้วอยู่นี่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  อ้าว รอดแล้ว
เออ
อือ ว่าแล้วถ้าเล่นจบ
คุยแบบเราถึงหานาที
จบ จบด่านนี้เดี๋ยวจะไปเล่นกันต่อหรือเปล่า
เสียบไปดิ
ฮะ จบแล้วจะไปหาห้องเล่นกันต่อเปล่า
อ่าอ่าอ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะออกก่อน
เอ้ยขอเวลานอก
เราต้องชนะครับ
สี่สิบค่อยได้ ขอเวลานอกแล้ว
ไก่หลุดไปหมดเลย หายแล้ว เออเออเออมิมี่ใจเย็นมิมี่
Oh yeah.
มิมี่มิมี่เออ พี่นกสู้สู้
มาพี่นกอยู่ไหน
พี่นกสู้สู้
ออกมา
หนึ่งหนึ่งแล้วพี่นกสู้เลย
ออกมาเลย
พี่นกสู้สู้
ออกมา พี่นกออกมา
อันนี้ครับหนังอินเดียนะครับหากันไม่เจอนะครับหนังอินเดียนะ
โอ้เบบี้ โอ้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  โอ้
เอ้ยจังหวะนี้ครับเจอกันแล้วโอ้
เออ เออ เออ
เลือดเจ็ดสิบห้ากับหกสิบนะครับจังหวะนี้
เออเออ
โอ้โห นี่คือชมหน้าผู้ชนะนะครับ
เย้
เอาทำไมไก่เหลือแค่นี้
ฮะ
ไปแล้วไปนอนแล้วบ่ายมันดี
ไก่เหลือแค่นี้อะไรกัน
อ๋อฮะ ใครบัก
ผมเอง มิมี่ใจเย็น มิมี่มิมี่ขอโทษมิมี่
เหลือเหลืออะไรอ่ะสองที
เออสามแปด พี่บี้ขอโทษพี่บี้เราขอโทษพี่บี้พี่บี้ พี่บี้เราขอโทษ
ต่อไปต้องเป็นพี่นกพี่นกกล้ายาก
คุณเคยเซ็งไหมเวลาคอมดับ
ไม่เคย มันมีปัญหาขนาดนั้นเลยเหรอ
แก้วคอมกากว่ะ เก็บจังหวะนี้ครับหนังอินเดียชัดๆ
เออ
แหมว่าคนอื่นคอมกากไอ้สัตว์เขาก็สภาพไม่ดีขนาดนั้น มึงอะคัดจอยควายเซิร์ฟหืมลงทุน
อืออือ
เออ
พันกว่าบาทนี่ไม่ได้เลยไง
เรียบร้อยพี่นุกบวก
ภาษารัสเซีย
โอ้โหโกนะมันรวบหมื่นนะเว้ยนะ
เอาพี่นุกเขาเห็นแล้วพี่นุกข้างหลัง
น้ำมีแอร์ที่ไม่ใช้ป่ะบ้านอ่ะบ้านมึงมีแอร์ที่ไม่ใช้ป่ะ
เออ
มาแล้วครับจังหวะนี้ใครจะชนะครับอื้อ
เออ
ใครจะชนะใครจะเป็นผู้ชนะ
เออ
ใครเป็นผู้ชนะ
เออ
ใครใคร ศึกไทยไฟระหว่าง โอ้โหเป็น ฝ่ายชนะเลยครับ
Red team win.
ครับก็
ไทยไฟนี่มันมีมีดด้วย
แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ
เฮ้ยเหนื่อย
วันนี้แคนสะอื้นก็บ๊ายบายครับฝันดี
เป็นไรเหนื่อย
เอ็นมี
ฝันดีชาวโลก